โอ้ หัวหน้าค่ายมาสอนปลาอีกแล้วมื้อนี้ ติดใจก้อยปลาเมื่อวานนี่พี่น้อง สอนอีกแล้วครับมื้อนี้ เด้อ เด้อ สิพาไปเบิ่งเด้อ โอ้ โอ้ ได้การอยู่ดอกนี่ก็ได้ อู้ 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 พี่น้อง ก้อยปลาอีกแล้ว มื้อแลงหัวหน้าค่าย เมียย่องมาสอนปลา ถ่ายคลิปยังไงนะครับ พอได้แก้ครับ พอได้แก้ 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 บาแรกครับ บาแรก งานสุดท้าย พี่น้อง มึงเนี่ยปลาเนี่ย อุ้ย คักกะดอกปลาซิวนะ
กินอีกแล้ว
นี่ทีมงานครบครับมื้อนี้ ผู้ช่วยครับ ผู้นั่งครบมื้อนี้ ว่าบ่ครบว่านี่ บ่ครบว่านี่
เออ ทั้งพี่นะ
มื้อนี้ครบมื้อนี้ ทั้งหัวหน้าค่าย โอ้ย ครบทีมครับมื้อนี้ โอ้ย อีกบาทหนึ่งพ่อ
อีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งเลย ยาวหลาย
โอ้ยครับพี่น้องมื้อนี้ครับ อันนี้ปลาซิวครับ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอด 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 สุดยอด
กาแฟไฟเหลืออยู่วะ
สุดยอด สุดยอด
พ่อมันนี่ก่อนบอกเลยง่วง
กาแฟไฟเหลือบ่ อาจารย์ร้อยครับ อาจารย์พี่โตย
เออ ไปได้ ไปได้นี่ สอนปลาอีกแล้ว โอ้นะ เออ สอนปลาคือเก่าว่ะ มาให้มาหน้าพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมาเกี่ยวข้าวมื้อนี่ โอ้ย แน่ ทำไมทำงานคือเก่า
รถบ่ว่าง
ครับผม รถบ่ว่าง มื้อนี้กินปลาคือเก่า ก้อยปลาซิวครับ ทีมงานบ่ครบบ่ว่านี่ นี่จัดเต็มมื้อนี้
ทีมงานที่รอ
เออ นะครับ นี่แบกแยง อาจารย์ร้อยแบกแยงครับนี่ การกี่โตยครับ เออ
แม่มันเข้ามาผิดบ่ได้
ปลาซิว ปลาซิวเป็นตันครับซานี่ ที่ลึก งามๆ แต่ปลาซิวก็ได้มีตัวงามครับพี่น้อง ปลาซิวอ้าว หมก ก้อยคักแท้ ทีมงาน